หลังกล้องเรื่องมันมาห้านก็ที่วัดบวงจางซึ่งแต่นี้มาเล่นนั่งกันแล้วตามมนนี่ซึ่งไอ้นี่งานอ่าคุณแม่ ก้องปอเป็นนุ่มหนาโนดอ่าเสียชีวิตนะคะก็มาแสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าในพอมาถึงอันหลังกุ้งมาตั้งแต่เรียกว่าพอกินข้าววันน้นซึ่งกันทีนี้มาถึงเจ้าป่าบอกว่าแกงวัวก็แกงเรียกว่าโดหมดแล้ววันนี้หน้าไม้แล้วเลือดแต่แกงหมูแต่ว่าพอเรากินข้าวเอ็มเทสตันโตกลางๆแกงวัวต้องทำด้วยแล้วก็แกงกุ้นซุก แล้วตั้งที่มันแก่นใจโดยทุกเสียใจมากก็เลยกลายเป็นว่าปณิวะ เนี่ยไอ้เสียใจไปมากว่านี้ไอ้ตีก็ตั้งไว้ตรงกลางๆกันถือว่ามันเป็นทิฏฐิก้องบนโตนั่นแล้วเราไม่ได้รักนะ พอถ้ารักกันไปรักในหม้อโดยที่ไม่บอกเจ้าภาพแต่นี่เจ้าภาพก็ยกมาให้กินบนโตซึ่งพอดีหนาบ่าวก่อนผีตีม่านมาด้วยกันจากส่วนโดดได้กินแต่พวกเราไม่กินอ๋อแต่แกก็ไม่กินซึ่งในเมื่อแกก็ไม่กินมันเป็นทิฏฐิของพวกเราผลนั้นเราต้องรบส่วนโดดบนนั้นยาว่าหลักแกงกันแล้วกันค่ะ มันไม่พี่น้อง
เนี่ยน้องมันน้องมัน
เนี่ยค่ะซึ่งบนนั้นเราไม่ได้รักนะแต่ว่าทิฏฐิก้องปีปีก้องก้องปีเบา
จังยังนี่
อะ
จังยังลืม
เออก้องปีไม่ปลื้ออันนี้ทิฏฐิก้องปีทิฏฐิก้องปีเต้าทิฏฐิก้องปีเย็ดนู้จะบาปกันหนังเราซึ่งทีนี้เขาต่อหน้าก็ไม่เรียกว่ารัก เออก็ไม่เรียกว่ารักก็เรียกว่าทิฏฐิที่เราควรจะได้รับมันมันควรจะใจทิฏนั้นทันทีใช่ไหมเออ หมดทิศในไก่ๆก็อยากได้เห็นไหมก็เรียกหลงทิศกันเยอะแยะวันนั้นทิฏฐิที่แกงวัวตั้งไปแล้วเหมือนโตโตกลางๆไม่กินนี่ก็ให้ตาวันมันไม่ผิดเลยเราควรจะจ่ายทิศนั้นทันทีจริงไหมพี่น้องจริงไหมพี่น้อง
เห็นไหมมือเหม็นแดงดำเกยเหม็นเลย อะไรอัน ไอ้นี่ก้องปีดินไอ้นี่ก้องดาววัน นี่ของดิน ของจันนอกปีกลัวเพชรหมูอย่างเดียว เออถ้าเอาไม้นะกินตัด เดี๋ยวเราพุ่งกันกันเดียวในตาตัวแต่เราจะทำเล่นเหมือนกัน ไอ้กูมาตื้อแม่ ไงเดินไล่ลงไม่หลัง
นี่ค่ะนี่เจ้าภาพนะคะตั้งแต่นี้เนี่ยก็น่าจะยิ้วแกงออกจากงานนั้นเจ้าภาพเลยแล้วค่ะพี่นุ่มหนาโนดแต่บอกว่าแกงวัวมาแล้วมันซึ่งคนดูตายอย่างมาตากันแล้วเนี่ยแกงวัวกันนี่แกงวัว